ส่วนใครที่อยากจะมีผิวที่ดีผิวที่ผ่องเหมือนสาวเกาหลีนะบอกเลยว่าวันนี้คุณได้เคล็ดลับแน่นอนติดตามกับคุณป้องได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชิสาสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ ใครก็ตามหมดตังค์มาเยอะแล้วกับค่าครีมทาหน้าเขาคะ
ค่ะจริง
หมดหลักพันหมดหลักหมื่นนะคะ หลายคนทักบอกว่าคุณป้องใช้ครีมอะไร วันนี้ใครใช้อะไรมาหน้ายังขึ้นเป็นฝ้าเป็นกระอยู่นะคะ ทั้งแดดลมฮอร์โมนกรรมพันธุ์ใช้อะไรมาหน้ายังดูหมองคล้ำยังดูโทรมอยู่ ใช้อะไรมายังดูเหี่ยวย่นอยู่ วันนี้นะคะ เอาสุดยอดราชาจักรพรรดิสมุนไพรที่เป็นเคล็ดลับของคนเกาหลีเขาใช้กันนี่คือครีมโสมสีทองสุดยอดราชาจักรพรรดิโสมเลยค่ะ
โอ้โห
ไปดูซีรีส์เกาหลีอาจูมาวัย 50 60 70 ทำไมหน้าตึงพองเนียนเด้งเคลือบแก้วเครื่องกระจกขนาดนี้
อ่ะ
ไปถามเนี่ยใช้โสมทั้งนั้นนะพี่ชิสา
เออเคล็ดลับเลย
เคล็ดลับเลยแล้วครีมที่ดีทาปุ๊บต้องเนียนผ่องเป็นยองใยแล้วสูตรนี้คือสูตรเข้มข้นให้ดูกระปุกนะคะ
ค่ะ
กระปุกคือใหญ่มาก100 กรัมแบบนี้และเน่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 ดู1 2 3 เข้มข้นมาก
ครีม โอ้
และตอนนี้ทาปุ๊บน่าจะผ่องใสภายใน 20 วินาทีแรกที่ทาพูดแล้วขออนุญาตทาโชว์กลางรายการสดไปเลย
โอ้ทาทับไปเลย
นี่รายการสดทาทับแบบนี้เลยค่ะนี่เน่เน่เน่ให้ดูจัดๆกันเลยนะคะว่า
โอ้โห
ครีมตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของความเนียนความผ่องความใสนี่คือสุดยอดราชาจักรพรรดิโสมเกาหลีโสมสีทองอ่ะทาแบบเร็วๆประมาณนี้ 1 2 3
ดูโอ้โห ความผ่องความวาว
เป็นยังไงเป็นยังไงเห็นชัดเลยไหมคะ
ใช่
ข้างนี้ทาเมื่อกี้สดๆร้อนๆกลางรายการสดๆนะคะข้างนี้คือข้างที่ไม่ได้ทาพอผ่ากันมาครึ่งซี่เห็นไหมคะว่าตัวนี้จะใสเนียนกระจ่างผ่องทันทีหลังทาด้วยสุดยอดสมุนไพรราชาโสมนั่นเอง
ค่ะ
และกระปุกใหญ่มากเศรษฐกิจแบบนี้ให้ดูนะคะตัวกระปุกโสมของเราเนี่ย100 กรัม
ค่ะ
ถ้าเทียบกับกระปุกทั่วไปที่ขายกันตามท้องตลาดเขาจะอยู่ที่ 30 ml
อ่ะ
เพราะฉะนั้นราคานะคะขนาดไซส์คือห่างกันชัดเจนเห็นชัดเจนเลยนะว่ากระปุกใหญ่มาก 1กระปุกใช้ได้
ค่ะ
2-3 เดือนเลยวันนี้นะคะกระปุกขายกระปุกละ1,290
โอ้
บาท
ค่ะ
3 กระปุกนะคะก็ 4-5 พันแล้ววันนี้ขออนุญาตแถมกระปุกที่
ใช่
4 แถมกระปุกที่
อ่ะ
5 แถมกระปุกที่
โอ้
6 6 กระปุกไปเลยเต็มๆค่ะในราคา
เฮ้ย
4-5,000 ไม่ต้องจ่ายขอราคาเดียว999 บาทและโทรทันในรายการสดเซรั่มหน้าตึงผักเบี้ยใหญ่ใบบัวบกตรงไหนหย่อนหยอดไปเลยค่ะใต้ตาหย่อนร่องน้ำหมักหย่อนไปเลยค่ะด้วยเซรั่มสมุนไพรไทยทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จเดี๋ยว8 ชิ้นนะคะราคาเต็มเข้าไป 6-7 พันแล้ววันนี้ให้ราคาโปรโมชั่น100 ชุดเพียง999 999 บาทเท่านั้นเอาโทรก่อนเลย 18 1618 หรือ add ไลน์ @tvd88 @tvd88 วันนี้ใครใช้อะไรมาไม่เห็นผลหมดตังค์มาเยอะ วินาทีนี้อย่าไปจ่ายตังค์เยอะกับค่าครีม ตัวนี้คือโสมจักรพรรดิสีทอง เอาสูตรนี้ไปใช้เถอะ1กระปุกเนี่ยใช้ได้เกือบ2 เดือนวันนี้6กระปุกใช้ได้เป็นปี ประหยัดค่าครีมไปได้เป็นปีเลยนะคะ ใสเหมือนกันเนียนเหมือนกัน
ค่ะ
นอกจากสุดยอดราชาจักรพรรดิโสมเกาหลีที่จะช่วยในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอย โดยเฉพาะพวกฝ้าแดดฝ้าลมฝ้าฮอร์โมนกรรมพันธุ์ต่างๆ โสมเกาหลีเนี่ยคนเกาหลีใช้กันเยอะใบบัวบกใครเป็นตุ่มเม็ดคันอักเสบเรื้อรังใบบัวบกลดอาการอักเสบชะเอมเทศลดฝ้า
ค่ะ อา อา
ของดีๆทั้งนั้น แล้วเราเนี่ยนะไปเข้าห้องแลบจากกินลิฟแลบแล้วก็ได้ใบ cer ด้วยว่าไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองหรืออาการแพ้แต่อย่างใด
เออ
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะในการใช้งาน แล้วคนที่มาใช้นะคะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะโอ้โหใช้กันมานักต่อนักอาม่าท่านนี้นะคะวัย 65 ปีปัญหาคือกระฝ้าจุดด่างดำนะคะทั้งฝ้าแดดฝ้าลมฝ้ากรรมพันธุ์ตามอายุ
ค่ะ อา
มันมาค่ะเลยบอกเอาอย่างนี้
เฮ้ย
เอาสูตรนี้ไปใช้เอาโสมจักรพรรดิลองดูแล้ว
ลองดู ดีขึ้นเลย
ใช่ค่ะอาม่าจะออกงานอาม่าจะใส่อะไรคือหน้ามันจะผ่องเนียนเด้งใสเลยนะคะ
อ๋อ อุ๊ย
คุณผู้ชมหลายคนใช้แล้วเห็นผลนะคะนี่ขายกับข้าวริมถนนเจอความร้อนเจอไอความร้อนจากกระทะ
ค่ะ
ฝ้ามันมาจากไอความร้อนกระทะฝ้ามันมาจากแดดข้างถนนนี่แหละค่ะแกผัดกับข้าวอยู่แกก็ใช้ตัวสูตรนี้แหละอ้าวขอผู้ชมดูนะนอกจากที่ทาหน้าแล้วเดี๋ยวขออนุญาตทาแขนโชว์กลางรายการนิดนึงนะคะนี่เอาทากันสดๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมดูนะทาแล้วนะ1
อา โอ้โฮ อุ๊ยดี ให้ดูซิ โอ้
2 3 1 2 3
เทียบสิ ว้าย
คุณผู้ชม
อุ๊ย
ใสไหมคะ
ต่างกันเห็นได้ชัดเลย
เนียนไหมคะ
สุดๆ
นี่แหละค่ะเอาสูตรนี้ไปใช้เลยค่ะโสมจักรพรรดิจากเกาหลีวันนี้1กระปุก 1,290 บาทใช้ได้เดือน2 เดือนนะคะ
ค่ะ
3 แถม 3 6 กระปุกใช้ไปเลยปีหนึ่งเต็มๆซื้อวันนี้ปีหน้ามาซื้อกันใหม่ใครใช้อะไรมาก็ยังเฉยๆหมดตังมาหลายพันแล้วก็งั้นๆน่ะฝ้าก็ไม่เห็นจะจางหน้าก็ไม่เห็นจะใสหน้าก็ยังดูหมองอยู่เอาสูตรจักรพรรดิโสมเกาหลีไปใช้
อืม อา
ไปดูนะคะซีรีส์เกาหลีเนี่ยโอ้โหหน้าเนียนมากแต่ละคนแล้วเรายังแถมตัวเซรั่มผักเบี้ยใหญ่ให้หน้าตึงอีก
อื้อฮือ
ยกหน้าตึงอีกให้อีก2 ขวดโทรด่วน1618คุณผู้ชมขา1618หรือว่า
ค่ะ
add ไลน์ @tvd88 ตัวนี้เหมาะกับประเทศไทยถ้าไปซื้อโสมเกาหลีแต่ก่อนเราต้องไปหิ้วนะแต่อันนี้ไม่ต้องหิ้วแล้วเพราะมีในไทยแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะ
ใช่ แล้ว อุ๊ยเหมาะกับบ้านเรา
เหมาะกับบ้านเราอากาศร้อนอย่าไปใช้ครีมอะไรที่เหนียวเหนอะหนะมันยิ่งอุดตัน
ค่ะ
ทำให้หน้ามันทำให้หน้าหมองตัวนี้มันจะซึมเข้าผิวเลยพี่ชะเอมคุณแม่ลูกสองเป็นฝ้าฮอร์โมน
เออ ค่ะ อืม อุ๊ย
ขึ้นเต็มหน้ารูขุมขนใหญ่หน้ามันไปหมดแล้วพี่ชะเอมเอาสูตรนี้ไปใช้เพราะว่ามันมีทั้งใบบัวบกชะเอมเทศคอลลาเจนวุ้นเห็ดเยื่อไผ่คุณผู้ชมดูนะทาไปเลยอันนี้คือทาโชว์กลางรายการคุณผู้ชมดูนะคือพอหลังจากทาเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่ามันจะเนียนกระจ่างใสขึ้นทันทีที่เราใช้แบบนี้เลยนี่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 โอ้โห
อา เออ อ๋อ
หน้าผ่องไหมหน้าผ่องไหมเอาคอด้วยคอด้วยคอขาด้วยเห็นไหมคะ
แล้วเกลี่ยง่ายเนาะ โอ้โห อุ้ย
คุณผู้ชมมันผ่องมันเนียนเนี่ยแต่มันผ่องแบบเนี้ย
โอ้โห
คือให้ดูเลยว่าทาสดๆกลางรายการมันแบบเนี้ยเนี่ยให้เห็นชัดๆเลยมันเป็นแบบเนี้ยคุณผู้ชมเห็นไหม
สองฝั่ง
หน้าฝั่งเนี้ยคือข้างที่ทาเมื่อกี้ข้างนี้คือข้างที่ไม่ได้ทานี่แหละใช้อะไรมาไม่หายหน้าหมองคล้ำขึ้นฝ้ากระจุดด่างดำแดดฮอร์โมนกรรมพันธุ์เอาสูตรนี้ไปจบเลยเซรั่มหน้าตึงผักเบี้ยใหญ่ใบบัวบกอีก2ขวดเบ็ดเสร็จ8ชิ้นนะคะ 6-7 พันเก็บเงินไปทำอย่างอื่นวันนี้ขอแค่999 บาทสวยจบในปีเดียวเลยนะคะกดด่วน1618ย้ำเบอร์โทร1618หรือว่า add ไลน์ @tvd88 @tvd88 ตอนนี้สายแน่นมากแบบนี้พี่ชิสาขาตอนนี้คือรายการสดขออนุญาตต่อเวลานะคะเพราะเดี๋ยวเราจะทำการส่งให้วันนี้เลยนะคะขออนุญาตต่อเวลา10นาทีคุณผู้ชมค่ะ10
ค่ะ
นาทีต่อจากนี้นะคะใครอยากหน้าใสใครอยากหน้าเนียนตามแบบสาวเกาหลีไม่ต้องไปหิ้วถึงเกาหลีแล้วในเมืองไทยมีขายแล้วนะคะโทรให้ทัน1618ตัดภายใน10นาทีนี้สำหรับโปรนี้ค่ะ
ด่วนเลยค่ะของดีมีจำนวนจำกัดนะคะวันนี้ขอบคุณคุณป้องมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปิดท้ายรายการวันนี้พาไปดูภัยธรรมชาติค่ะเกิดขึ้นที่จีนนะคะนั่นก็คือพายุลูกเห็บถล่มที่ปักกิ่งค่ะบางคนบอกว่าเจอขนาดเท่าฝ่ามือบางคนเจอขนาดเท่ากับลูกปิงปองมันถล่มลงมาอย่างหนักกว่า10นาทีเลยนะคะจนกระทั่งกรมอุตุนิยมวิทยาปักกิ่งออกประกาศเตือนพื้นที่สีเหลืองสำหรับพายุลูกเห็บและฝนฟ้าคะนองพื้นที่สีน้ำเงินสำหรับลมแรงและขอให้ประชาชนนั้นหลบในสถานที่ปลอดภัยไปดูภัยธรรมชาติต่างประเทศนะคะส่วนวันนี้เราลาไปก่อนเจอกันวันอาทิตย์เวลาบ่าย 3:15 น.วันนี้สวัสดีค่ะ